สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอการทำภาพ Lomo ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ นี่เป็นตัวอย่างภาพ Lomo นะครับ เปลี่ยนไปจะเห็นได้ว่า ภาพ Lomo จะมีแสงและสี ที่เข้มและดูมีมิติกว่าภาพต้นฉบับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนที่ 1 เปิดไฟล์ภาพที่เราต้องการจะนำมาทำนะครับ โดยคลิกที่ไฟล์และคลิกที่ Open แล้วก็ทำการเลือกภาพที่จะนำมาทำเลยนะครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการจะทำแล้วนะครับ ให้เราทำการ Copy ไฟล์ภาพขึ้นมาอีกหนึ่งภาพนะครับ โดยคลิกลากที่ Layer ภาพ แล้วก็ไปกดที่ New Layer นะครับ หรือใครจะกด Ctrl J บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ภาพมาใหม่อีกหนึ่งภาพ ให้เราเลือกที่ หัวข้อ Filter เลยนะครับ ก็เลือกที่ Lens Correction ตอนนี้นะครับเราเปิด Lens Correction ขึ้นมาแล้ว เราจะมาทำวงแสงรอบๆภาพนะครับ ตรงกรอบภาพ โดยการเลือกที่ Custom นะครับ ตอนนี้วงแสงที่เราจะทำนะครับ เราต้องการจะทำให้เป็นวงแสงมืดๆ แล้วก็กดลบ100นะครับ แต่ถ้าวงรอบๆ ถ้าเราจะทำให้เป็นแสงสว่าง เราก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นบวกนะครับ ถ้าลบวงข้างนอกก็จะมืด ส่วนถ้าบวกวงข้างนอกก็จะสว่างนะครับ ส่วนต่อไปเราจะมาปรับค่า mid point กันนะครับ ค่า mid point ก็คือขนาดของวงแสงที่เราทำไว้บนภาพนะครับ ตอนนี้มันเป็น 50 อยู่ ก็เห็นได้ว่า วงมันค่อนข้างแคบ เราก็จะมาทำให้มันกว้างขึ้น โดยตอนนี้เราจะเปลี่ยนสัก 75 นะครับ วงก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมเอาครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คลิกที่ Channel เลยนะครับ เมื่อคลิกที่ Channel แล้วเราจะเห็นว่ามีไฟล์มา 4 ไฟล์ มี RGB Red Green Blue ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มทำที่ไฟล์ Red เลยนะครับ เมื่อเอาเมาส์มาคลิกแล้ว ก็ให้ไปคลิกที่ Image นะครับ เลือก Adjustment Brightness นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการปรับแสงของภาพกัน ในรูปนะครับผมแนะนำให้ใช้ 50 นะครับ เพราะจะเป็นแสงที่ไม่สว่างเกิน ไม่มืดเกินนะครับ แล้วเมื่อเราทำได้เสร็จก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ Green กับ Blue เราก็จะทำเหมือน Red เลยนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จทั้ง 3 อันนะครับ ก็ให้เอาเมาส์มาคลิกที่ไฟล์ RGB นะครับ เพื่อเปิดดู ก็จะเห็นได้ว่าภาพที่เราแต่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากภาพต้นแบบ สีก็จะเข้มขึ้น แสงก็จะแบบดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ